สวัสดีครับ สวัสดีไลฟ์นะครับ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ แชร์แป๊บหนึ่ง โอเค แชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมทดสอบสัญญาณเสียงหน่อย สัญญาณเสียง ฟังชัดเจนดีไหมครับ โอ้ สวัสดีคุณเก๋ คุณเก๋เป็นยังไงบ้างครับ ค้าขาย นะครับ ก็ ขอปรับเสียงนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเสียงมัน ไม่ชัดหรือยังไงก็บอกมาได้นะครับ ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ ผมไป งาน ของมติชนมานะครับ เดี๋ยวผมแชร์สกรีนให้ดูเลยแล้วกัน ถือว่ามาประชาสัมพันธ์อีกทีนะฮะ ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ไม่ได้รับจ้างหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ เขา เนี่ยนะครับ ปึ๊บ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวปิดอันนี้ไปก่อน งานนี้นะครับ มติชนบุ๊กนะครับ สำนักพิมพ์มติชน ผมก็เพิ่งทราบนะครับ คือเขามีลดราคากลางปีนะครับ ก็อันนี้ก็เพิ่งสิ้นปีไป เขาก็ลดราคา ผมก็เพิ่งทราบว่า เขารับหิ้วเอาก็ได้นะฮะ รับหิ้วที่ Book Wonder นะฮะ แล้วขับรถไปซะต้อง 20-30 กิโลนะ บ้านอยู่ไกลหาเวลาว่างไม่ได้ไม่ต้องกังวล เรามีบริการรับหิ้วนะฮะ วิธีง่ายๆนะครับ แอดไลน์เข้าไประบุหนังสือที่ต้องการ รอเจ้าที่สรุปราคาหนังสือและค่าจัดส่ง หลักฐานการโอนภายใน 1 ชั่วโมงพร้อมข้อมูลจัดส่ง นะฮะ เขาลดถึง 3 กรกฎาคม ผมนี่เชยมากเลยไม่ได้ดูเลยนะฮะ แต่ก็จริงๆไปก็ดีฮะ เพราะว่า พอไปที่มติชน Academy ตรงประชาชื่นเนี่ย ก็ได้ไปเห็นได้ไปดู อย่างจับต้องเองเนี่ยนะครับ มัน ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้มาดู เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าซื้ออะไรมาบ้างนะครับ ขอปรับไฟนิดนึง โทษนะครับ ปรับไฟนิดนึง เอ้ย โต๊ะทำงานมันรกนะฮะ <laughs> ปรับไฟนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีคุณแบมนะครับ มาดูนะครับ ให้ท่านถ่ายด้วย อันนี้เรื่องอะไรวะ อันนี้เรื่องประชาธิปไตยคนไทยไม่เท่ากันโดย ศาสตราจารย์อรรถจักรสัตยานุรักษ์ นี่เล่มนี้ ราคาเต็มตอนนั้นนะฮะ ที่ออกมาใหม่นะฮะ ตอนนั้นเนี่ย ราคาเต็ม 140 นะฮะ เล่มนี้นะฮะ ผมซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเล่มนี้นะฮะ ผมซื้อมาเมื่อกี้30 บาทครับ30 บาท เคยอยากจะซื้อแต่ว่าแหมมัน นิดเดียวมัน140อะฮะก็มันก็ราคาสูงใช่ไหมฮะตอนนี้ลดเหลือ30 บาทเลยอุดหนุนนะครับของมติชนเนี่ยเล่มเนี้ย30 บาทนะฮะ ถูกมากนะฮะมันจะอยู่ใน section ที่เขาเขียนว่า30 บาทก็เดินเข้าไปดูเลยนะฮะที่ งานของมติชนอันนี้เล่มที่1นะครับ เล่มนี้นะฮะ ให้ดูก่อน นะครับ เล่มนี้ เท่าไหร่ล่ะ อ๋อนี่รัฐทำนัวนะฮะของคุณวิจักรพานิชนะฮะ เล่มนี้ก็30 บาทเช่นเดียวกันฮะราคาเต็ม220ครับ รัฐทำนัวเล่มนี้ผมก็อยากได้มานานแล้ว นะฮะเนี่ยราคาเต็มฮะ220ฮะ เห็นไหมฮะ ผมซื้อมาใน ราคา30 บาทเช่นเดียวกัน <laughs> ก็เอามาอ่านนะครับ30 บาทอะ เดี๋ยวนี้30 บาทซื้อกาแฟ Starbucks ยังไม่ได้เลยเนี่ยได้สักหนึ่งเล่มนะครับ ต่อไป เล่มนี้ของมิตรสหายกันนะครับ อันนี้ของคุณกล้าสมุทรวณิช นะครับราคาเต็ม160เป็นหัวข้อเรื่อง รูบันเนยแข็งใครๆก็รู้จักอยู่แล้วคุณกล้าเป็น นักเขียนนะครับเป็นนักกฎหมายมหาชนแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ของสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์มติชนเล่มนี้30 บาทเช่นเดียวกัน30 บาทเช่นเดียวกันครับ ราคาเต็ม160 <laughs> ถูกมากนะครับ คือถูกกว่าราคาเต็มอ่ะ เล่มนี้ อันนี้แพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อันนี้ของอาจารย์ สมรักจัดกระบวนพลข้าแต่ศาลที่เคารพ นะฮะอดีต ผู้พิพากษาที่น่านับถืออดีตกรรมการปปช.นะครับ เล่มนี้นะครับราคาเต็ม180นะครับ แพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมทายเหลือเท่าไหร่ครับ45 บาทครับ เหลือ45 บาทอันนี้ว่าจะเอามาแบ่งปันให้ นักศึกษาคนไหนสนใจบอกอ่ะเอาไปอ่านดูนะครับนี่นะครับ45 บาทนะครับผมลืมบอกนะครับถ้าใครถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ พอเดี๋ยวนี้ Facebook มันไม่ค่อยให้เห็นนะครับ ผมนี่ใส่ไฟใส่เว็บแคมใช้ เสียงอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวนี้ Facebook หลายๆคนบอกว่า มีการปิดกั้นการมองเห็นอันนี้ก็รูบันเนยแข็งรูบันเนยแข็ง เขาล้อเลียนมาจาก Rule of Law ครับ นะครับ รูบันเนยแข็ง ที่งานหนังสืออันนี้นะครับนี่งานหนังสืออันนี้นะครับ ทำไงวะ ภาพนะฮะนี่ นะครับเปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปก็ได้นะก็แอดไลน์ไปเขาก็จะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็ได้ใช้ได้ไลน์ก็จะมีมือถือนะฮะ พนักงานเจ้าที่ของมติชนเขาจะอ่านไลน์แล้วก็ตอบกันไปตอบกันมาเอาเล่มไหนเอาอะไรคำนวณ อันนี้ของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับเล่มนี้ผมมีอยู่แล้วแล้วก็ เคยซื้อไว้แล้วแล้วก็เคยมา ใช้สอนแล้วอันนี้ข้าแต่ศาลที่เคารพ เดี๋ยวผมขอฟังเสียงนิดนึงเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงมีสัญญาณแทรกไหมครับผม โอเคเสียงดีอยู่นะครับ โอเค ข้าแต่ศาลที่เคารพนะฮะ13ท่านที่ยังอยู่ด้วยกันขอบคุณนะฮะ พิพากษานะครับ เล่มนี้ราคาเต็ม180 บาท นะครับ ก็มันมีค่าลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ราคาสูงพอสมควรเพราะว่า มันก็หนาประมาณ200กว่าหน้านิดๆนะครับแต่ตอนนี้ลดแล้วเล่มนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เล่มนี้เหลือ45บาทครับลดแล้วตอนนี้นะครับ ที่งานมติชนบุ๊กวันเดอร์เหลือ45บาท เพราะฉะนั้นมีคนถามกันว่า เนี่ยนะครับ ถ้าไม่อยู่กทม ทำยังไงส่งได้นะฮะแล้วเขาก็มี ไปรษณีย์ไทยไปตรงนั้นเลย แล้วก็มี ส่งทางไปรษณีย์ไทยก็โอนเงินมาให้เขาโอนเงินเสร็จแล้วก็เสร็จนะครับผมก็เพิ่งรู้ มันก็ไม่ต้องไปก็ได้ นะครับแต่ไปก็ดีฮะไปมันก็ได้ไปเดินเรื่องด้วยตัวเองอ่ะ เหลืออีก4เล่มนะครับ อันนี้ถูกครับอันนี้ ซื้อไปอ่านเล่นๆนะครับเอาไปให้ลูกอ่าน ใครเขียนคอมเมนต์มาคุณกัลยาขอบคุณนะครับบอกสวัสดีค่ะอาจารย์ คุณกัลยาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม สวัสดีนะครับคุณกัลยา เหนื่อยนะครับอยู่ที่นั่นเห็นใจนะครับเรื่องงานก็ยัง เหนื่อยอยู่นะครับผม ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเห็นใจนะครับยิ่งเป็นอาชีพในธุรกิจการท่องเที่ยวด้วยนะครับอันนี้แผน2นะครับแผน2แผนสำรองของชีวิต เขียน วาดโดยมะลิมะลิไม่รู้ใครนะ ชื่อคุณ มะลิมะลินะฮะ สำนักพิมพ์มติชนด้วยโอ้พิมพ์มานานแล้วเหมือนกันเมื่อปี54นะครับ เล่มนี้ราคาเต็ม150ผมซื้อมา20บาทเขาเคลียร์โกดังครับ ผมซื้อมา20บาทครับราคาเต็ม150นะฮะซื้อได้20บาท เล่มนี้เคยอยากจะซื้อแต่ว่า มันแพงก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ คุณทวันรัตน์บุญคงสวัสดีนะครับผมอันนี้ก็มีหัวข้อเดียวนะครับว่างานหนังสือของมติชน ถ้าใครอยากจะสั่งก็ไปสั่งซื้อตามนี้เลยนะครับเนี่ย Book Wonder นะเอาให้ดูอีกที นะครับ มติชนลดราคาหนังสือเพียบนะฮะบ้านอยู่ไกล add ไลน์เข้าไปเลยครับ add ไลน์เดี๋ยวมีการตอบไปตอบมา เลือกได้เลือกหนังสือเลือกสภาพด้วยนะเพราะมีหนังสือแบบเกรด A เกรด B ต่างๆท่านก็ต้องเลือกสภาพของหนังสือด้วยนะครับ อันนี้เห็นแต่ เขาเรียกว่าอะไร ตัวแบนเนอร์นะครับตัวกราฟิกของสำนักพิมพ์มติชนเลย อันนี้มาดูอันนี้ครับ เล่มนี้เป็นงานแปลที่ดีและแพงแล้วก็ดัง นะครับ มาเคียเวลลี่นะครับเจ้าทฤษฎีการเมืองสมัยใหม่เป็นงานแปลครับ ของสำนักพิมพ์มติชนเล่มนี้ <coughs> ราคาตั้งแพงครับเพราะว่ามีลิขสิทธิ์งานแปลอยู่ นะครับราคาตั้ง290บาทครับ290บาทเขาลดราคามา 75% มั้งครับ 75% ใช่ เหลือ73บาท จาก290บาท นะครับ จาก290บาท <coughs> เหลือ73บาทครับเล่มนี้เดี๋ยวผมจะอ่านเลยเพราะว่า อยากตอนนั้นก็อยากซื้อนี่หนานะครับเนี่ยประมาณเกือบ เท่าไหร่ครับ410หน้านะ ฮะ เนี่ยฮะ ผู้เขียนนะฮะ นะครับเป็นหนังสือดังนะฮะเนี่ยแล้วก็แปลมาได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องมา ราคาเต็ม300ครับ290นะครับ ก็ลดมา 75% เหลือ73บาท อันนี้ลดนิดหน่อยแต่ว่า มีอยู่แล้วที่บ้านก็เลย ซื้อมาเก็บไว้ด้วยนะครับ อันนี้ผมเคยใช้ออกรายการหลายทีแล้ว อาจารย์ศรัณยูเทพสงเคราะห์ ซึ่งตอนนี้เขารวบรวมเป็นหนังสือแล้วนะครับ ชื่ออะไรอะ ประชาธิปไตย <laughs> ชื่ออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ศรัณยูเทพสงเคราะห์ครับ นะครับอาจารย์ศรัณยูอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ที่คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ อันนี้เขาลดเหลือ70บาทเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ประมาณ มิถุนา61นะครับ คือเขาก็เขียนเป็นคอลัมน์เป็นคอลัมน์คอลัมน์แล้วก็ ทางมติชนเขาก็มารวมเล่มขายนะครับผมจำชื่อไม่ได้ละ อยากได้หลายเล่มนะครับถ้าอยากได้หลายเล่มนะนี่ผมทำเองนะฮะไม่ได้รับจ้างเขาทำนะฮะไม่มีใครมาจ้างทำ PR นะครับอันนี้อยากทำเองทำเลยนะครับ ถ้าคุณทันทวันรัตน์นะครับอยากได้หลายเล่มเลยค่ะนะครับ เข้าไปตามนี้เลยนะเข้าไปตามนี้ฮะที่ผมแปะไว้ให้เนี่ยไม่ต้องไปเองก็ได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาขับรถไป ก็เข้าไป add ไลน์นะครับคิดว่าคงมี ไลน์กันเยอะอยู่แล้วนะครับทุกคนอ้อลืมอีกแล้ว ถ้าชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เขามีถึง วันที่3นี่เองนะ วันนี้วันที่1แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือ วันที่2วันที่3นะครับ มีหนังสือเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยเข้าไปดูได้ที่Facebook มติชน Books ก็ได้นะครับพรุ่งนี้ก็มีงานพูดของหนังสือของอาจารย์ศรัณยูเทพสงเคราะห์เหมือนกันนะครับ ผมก็จำชื่อหนังสืออาจารย์ศรัณยูนะฮะเขาเรียกอาจารย์ยู ไม่ได้แล้วเพราะว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่าพิมพ์เข้าไปเถอะนะครับศรัณยูเทพสงเคราะห์นะฮะมาถึงเล่มสุดท้าย นะครับเล่มนี้ด้วยความภาคภูมิใจส่วนตัวนะ ด้วยความภาคภูมิใจส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ เล่มนี้ครับ ปิดไว้ก่อน เล่มนี้ครับ แพงที่สุด ราคาเดิม430 บาท นะแพงที่สุดราคาเดิม430 บาทคือ ปะดาม อ้าวใครไม่ชอบผมไม่ว่านะฮะ ผมชอบเธอ นะเราไม่ว่ากันนะฮะ เป็นเรื่องส่วนตัวคุณจะไม่ชอบคุณยิ่งลักษณ์จะชอบจะอะไรไม่ว่ากันวิจารณ์ยังไงเอาเลยเต็มที่นะฮะ แต่ว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อว่า ผม ไปได้หนังสือมาคืนนี้ผมเคยซื้อแล้วนะครับเนี่ย ผมเคยซื้อแล้วแล้วก็ไม่รู้ทำหายไปไหนซื้อตอนออกใหม่ๆแหละฝากเพื่อนซื้อนะครับไม่รู้ทำหายไปไหนเนี่ย ราคาเดิมครับ430ครับ นี่ครับ ราคาเดิม430ครับ ให้ทายเท่าไหร่ครับ ให้ทายว่าเท่าไหร่ นะฮะนี่นะฮะ ราคาเดิม430บอกว่า2ปี9เดือน2วันนะครับ วันสุดท้ายก็คือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้พ้นจากตำแหน่งรักษาการนายกนั่นแหละครับที่ไปย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรี ล่าสุดวันนี้ก็ปปช.ชี้มูลอีกนะฮะที่ไปย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสมช.นะครับว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับจะดำเนินคดี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157อีกนะครับก็ว่ากันไป นะฮะผมไม่ขี้เกียจพูดแล้วนี่พูดตรงๆนะครับไม่ขี้เกียจพูดแล้ว หลายคนบอกทำไมไม่พูดขี้เกียจครับหลังๆขี้เกียจแล้วคนไลฟ์เยอะคนพูดเยอะแชร์คนอื่นดีกว่า นี่ฮะ หนังสือชื่ออะไรอ่ะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยครับ เล่มนี้ราคา เท่าไหร่ครับ เล่มนี้ผมได้มาครับ ในราคา30 บาท30 บาทเท่านั้น ท่านผู้ชมครับจากราคาเต็ม430ได้มาในราคา30 บาทเท่านั้นแล้วไม่ใช่มือสองนะครับมือหนึ่งนะครับ สภาพอย่างกริปเลยไหม นะ สภาพอย่างกริปเลย นะครับเนี่ยปกเปิก ยังดีอยู่เลยครับ นั้น ใครไม่ชอบใครเกลียดผมไม่ว่านะใครจะไม่ชอบใครจะด่าคุณปูจะด่าอะไรอ่ะว่าไปเรื่องการงานว่าหนีคดีอะไรว่าไป แต่นี่คือหนังสือประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่ จะพยายามเก็บรักษาไว้นะครับแล้วก็มันก็จะได้เป็น หลักฐานอย่างหนึ่ง เป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็แน่นอนล่ะก็เป็นผลงานรวมๆใช่ไหมฮะเนี่ยฮะ นะหลายๆอย่าง นะครับ ผมชอบอันเนี้ย โอ้นี่ เอ้ยเดี๋ยวไปซื้ออีกดีกว่า ถูกมากพรุ่งนี้ครับไปซื้ออีก นะฮะ นี่ฮะ ว่าอันนี้ นะครับ แล้วก็ ผมจำได้ โอ้โหมันหลายงานมากเลย นะครับ มีหลายงานมากนี่อันนี้เป็นอันนี้ผมจำได้เพราะว่า เป็นการเยือนอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นการเยือนอย่างเป็นทางการ ของประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับหลังจากที่ได้รับ เลือกตั้งเป็นสมัยที่2เป็นการเยือนอย่างเป็นทางการนะครับนี่ 30 บาทครับ เนี่ยครับ30 บาท นะ นี่30 บาทครับ ซื้อไปเถอะหุ้นตรง ตอนนู้นซื้อไม่ไหว500ซื้อมาละหายไปแล้วนะครับ นี่ฮะ สีนะฮะ30 บาทครับ เอาให้ดูเลยนี่30 บาทจริงๆครับนี่ ไม่เสร็จครับ นี่ฮะ30 บาทจริงๆอ้าวเว็บแคม ชัดหน่อยสิลูกเห็นไหม30 บาทจริงๆเนี่ย30 บาทครับ30 บาทฮะ ประวัติโดยคร่าวๆนะแต่ใครเป็นกองบก.ไม่รู้นะแต่ผมดูอีกที ผู้จัดพิมพ์นะครับดำเนินจัดจำหน่ายโดยงานดีมติชนก็ทางกองบก.ของมติชนเขารวมๆกันมา จัดพิมพ์ 5,000 เล่มนะครับกุมภา58นี่ นะฮะ เนื้อหารูปภาพคณะทำงานนางสาวยิ่งลักษณ์อ๋อเป็นทีมงานของ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ นี่ครับ30 บาทครับ สำหรับผมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มฮะ นะครับ บอกว่ามีอีกเล่มหนึ่งอ่ะของอดีตนายกที่เป็นทหารนะฮะ ของคุณประยุทธ์เหลือ10 บาทมั้งครับวาสนาเขียน ช่วงที่เป็นผบ.ทบ.นะครับก็ไม่ได้ว่ากันคือ หนังสือมันก็อย่างนี้ครับยังไงเขาก็ต้องทำหนังสือมาเพื่อขายนะฮะเนี่ยหนังสือนะฮะเขาต้องทำหนังสือเพื่อขายใช่ไหมฮะเพราะนั้นเก็บไว้มันก็เป็นต้นทุนนะครับเขาก็เลยเอามาลดนะฮะนี่ ก็เข้าไปดูนะครับเนี่ยผม ไลฟ์ให้เป็นหัวข้อวันนี้ก็คือ มติชน ลดราคาหนังสือเพียบนะครับเข้าไปตามนี้เลยนะฮะปุ๊บ นะครับ มติชนลดราคาหนังสือเพียบนะฮะ <laughs> โอเค ครับก็จบแล้วนะครับ สำหรับการไลฟ์ในหัวข้อวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผม ปรับกลับมาเป็นหน้าผมก่อน ก็ไปติดตามดูนะฮะใน Facebook ของสำนักพิมพ์มติชนมติชนอะไรก็ได้พิมพ์เข้าไปก็ได้ครับมติชนลดราคาหนังสือนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชม แล้วก็ถ้าถูกใจนะฮะถ้าคุณกัลยาอยากได้เนี่ยนะครับคุณกัลยาบอกว่าอยากได้เล่มนี้จังค่ะ ก็คุณทวันรัตน์นะบุญคงบอกว่าอยากได้หลายเล่มเลยค่ะก็เข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมยืนยันอีกทีนะฮะ ผมไม่ใช่ชอนบุรณะหิรันนะครับ ผมไม่ได้รับจ้างหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับผมขับรถไปเองนะครับ ไปซื้อเองจ่ายเงินเองนะครับ ไป นั่งกินกาแฟ เองนะครับขับรถกลับเองแล้วก็ มาทำไลฟ์เองนะครับไลฟ์ก็เพื่อบอกว่า เหลืออีก2วันนะครับต้องย้ำว่าเป็นหนังสือไม่ได้แบบเพิ่งออกใหม่แล้วลดอะไรเงี้ยนะครับเพิ่งออกใหม่ที่ลดเขาก็มีนะครับก็มีประมาณแบบลด 10% ลด 20% เป็นตามกลไกตลาดนะครับอุปสงค์อุปทานหนังสือใหม่ใครก็อยากได้หนังสือเก่าที่ยังขายไม่หมดนะครับทางมติชนเขาก็เอามาลดเป็นไปตาม อุปสงค์อุปทานนะครับของตลาดนั่นเองเพราะนั้นก็ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับมีรายชื่อหนังสือมีอะไรบ้าง นะครับถึงวันที่3กรกฎาคม63ก็คืออีก2วันวันนี้วันที่1แล้วนะครับ น่าจะถึงสักทุ่มทุ่มกว่าอะไรนิดๆนะเพราะเดี๋ยวนี้ ปิดดึกกันไม่ได้นะครับอย่างมากก็ทุ่มทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เข้าไปดูสิ <coughs> โทษครับ มีใครมีคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นี่อันนี้เป็นหนังสือใหม่นะครับอันนี้หนังสือใหม่ นะฮะ แชร์อีกที แชร์อีกที่อันนี้เป็นหนังสือใหม่ นะครับ นี่ผมใช้ StreamYard อยู่อันนี้หนังสือใหม่งั้นเลยตามรอย อาทิตย์อุทัยหนังสือของ อาจารย์ศรัณยูเทพสงเคราะห์ชื่อ ราษฎรธิปไตยนะครับ เล่มข้างหลังผมก็มีนี่หว่า เนี่ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวต้องไปหา <laughs> นะครับของอาจารย์พิชก็มี นะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือใหม่นะครับอันนี้ก็ลด20ลด30ประมาณเนี้ยนะแล้วแต่ นะมุราคามิก็มีนะครับ มุราคามิก็มีนะครับคุณกัลยาเข้าไปได้นะฮะหนังสือถูกๆเยอะนะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่แล้วนะอันนี้เป็นที่ อีกที่หนึ่งแล้ว นะครับ เนี่ย เยอะนะเนี่ย แล้วก็ ชื่องานแผนที่เขาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงประชาชื่นอ่ะอยู่ตรงบองมาเช่ครับ แถวศูนย์กีฬาประชานิเวศอยู่เลย บองมาเช่แล้วก็ซอยเทศบาลนิมิตใต้ครับซอยเทศบาลนิมิตใต้ผมไปทาง ถนนวิภานั่นแหละวิ่งกำแพงเพชรเลี้ยวซ้ายตรงวัดเสมียน แล้วก็เลยบองมาเช่ไปหน่อยเลี้ยวเข้า เทศบาล นิมิตใต้นะครับนิมิตใต้ ก็ถึงมติชนอะคาเดมี่ เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะออกยังไงเอาละ ขอบคุณนะครับ11ท่านที่อยู่ด้วยกัน นะฮะก็ ขอบคุณที่แนะนำขอบคุณคุณกัลยาด้วยนะครับติดตามรับชมผมโดยตลอดเลย แหมก็ขอบคุณมากนะฮะประทับใจมากแล้วพบกันใหม่นะครับในการไลฟ์ครั้งหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ